ชาวบ้านวัดตาปะขาวหายครับพร้อมใจกันปีนเก็บลูกลานครับอายุกว่า 50 ปีก่อนจะแห้งตายก่อนนำลูกลานมาเชื่อมจำหน่ายนำรายได้ไปบูรณะวัดครับ ถือว่าเป็นของดีของหายากในรอบหนึ่งชีวิตคนเลยนะครับที่วัดตาปะขาวหายชาวบ้านกว่า 20 คนร่วมกันนำลูกลานลงจากต้นที่มีอายุครบ 50 ปีนะครับก่อนที่จะแห้งตายลงไปโดยลุงประวิทย์น้อยต้อยอายุ 68 ปีมกทายกครับวัดตาปะขาวหายปีนลูกลานที่สูงมากว่า 30 เมตรลงจากต้นได้อย่างคล่องแคล่วนะครับและมีคุณปิ่นเพชรภูลสวัสดิ์ชื่อคุณหวนครับกำนันตำบลหัวรอคนสวยนะครับบอกว่าลูกลานเป็นของหากินยากในตำบลหัวรอซึ่งมีไม่กี่ต้นในปีนี้ปรากฏว่าลูกลานออกมา1ต้นซึ่งต้นลาน 50 ปีถึงจะออกลูกมาให้กินทีหนึ่งนะครับดังนั้นทางคณะกรรมการจึงนำลูกลานไม่ใช่ลูกหลานนะลูกลานนำมาแปรรูปเชื่อมขายนำรายได้ทำบุญบูรณะวัดครับ
ซึ่งครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำลูกลานมาเชื่อมจำหน่ายนะครับโดยปีแรกเนี่ยนั่นก็คือปี 2564 นะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยมีรายได้กว่า
ครับ
70,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ปีนี้มีต้นลานที่มีลูกลานเนี่ยออกบนยอดนะฮะจำนวน 2 ต้นด้วยกันคาดว่าจะมีลูกลานกว่า 3 ตันด้วยกัน แล้วก็นำมาผลิตเป็นลูกลานเชื่อมได้กว่า
อ๋อ
500 ถ้วยอย่างแน่นอนนะครับโดยจำหน่ายถ้วยละ 50 บาทเท่านั้น ลูกลานมีรสชาติที่ใกล้เคียงกับลูกจากครับคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่ามีความกรุบกรอบกว่านั่นเอง
ครับ ถูกต้อง โอ้ย